สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึก วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันครับ เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เอ่อเหมือนจะธรรมดาธรรมดานะ แต่ว่าพลิกโลกเลย นั่นก็คือเข็มทิศครับ ใช่ครับไอ้เครื่องมือนำทางชิ้นเล็ก ๆ เนี่ย มันทำให้มนุษย์เราเดินทางไปไหนมาไหนได้ไกลขึ้นเยอะ โดยที่ไม่ต้องเอ่อไม่ต้องรอดูแค่ดาวหรือตะวันอย่างเดียว ข้อมูลหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ ก็มาจากบทคัดย่อเรื่อง เข็มทิศ ประวัติศาสตร์และการเดินทางของนวัตกรรม เราอยากจะลองมาดูกันให้ลึกขึ้นอีกนิดครับว่า จุดเริ่มต้นจริง ๆ มันมาจากไหน แล้วมันค่อยๆ เปลี่ยนแปลงพัฒนามาอย่างไงบ้าง แล้วก็เอ่อผลกระทบมันยิ่งใหญ่แค่ไหน ลองมาฟังกันดูครับ
ค่ะ ก็เหมือนเราได้ย้อนไปดูรากฐานจริง ๆ ของเทคโนโลยีนำทางเลยนะคะ ทั้งๆที่เดี๋ยวนี้เรามีอะไรที่เอ่อซับซ้อนกว่าเยอะแยะเลยเนาะ แต่ว่าจุดเริ่มต้นของมันนี่เอ่อเรียบง่ายมากๆ แล้วก็น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ
ครับผม ถ้าพูดถึงจุดเริ่มต้นเลยเนี่ย แนวคิดแรก ๆ ของเข็มทิศนี่มันมาจากอะไรครับ อะไรเป็นจุดประกายให้คนสมัยก่อนคิดเรื่องนี้ได้
อ๋อ มาจากการสังเกตธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ คือเขาไปเจอแร่ชนิดหนึ่งชื่อแมกนีไทต์
แมกนีไทต์
ค่ะ แร่แมกนีไทต์ซึ่งมันมีคุณสมบัติเอ่อแปลกๆ คือ ถ้าเราปล่อยให้มันลอยหรือหมุนได้อิสระนะคะ มันจะหันไปในทิศทางเดิมตลอดก็คือแนวเหนือใต้นั่นเอง ซึ่งเอ่อชาวจีนโบราณสมัยราชวงศ์ฉินนู่นเลยค่ะ น่าจะราวๆ สองร้อย กว่าปีก่อนคริสตกาลเป็นกลุ่มแรก ๆ ที่บันทึกเรื่องนี้ไว้
โห นานมากเลยนะครับ แต่เอ่อเหมือนผมเคยได้ยินว่าตอนแรก ๆ เขาไม่ได้เอามาใช้เดินทางดีครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย ช่วงแรกที่ค้นพบคุณสมบัตินี้นะคะ เขาจะเน้นไปทางเอ่อการทำนายมากกว่า หรือใช้ในพิธีกรรมความเชื่อ อย่างเช่นการหาทิศที่เป็นมงคลตามหลักฮวงจุ้ย
อ๋อ แบบนั้นเหรอครับ
ค่ะ มีการสร้างอุปกรณ์ขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะคะ เรียกว่าช้อนชี้ทิศใต้
ช้อน
ค่ะทำจากแร่แมกเนไทต์นี่แหละค่ะ แกะเป็นรูปช้อนแล้วก็วางบนแผ่นโลหะเรียบๆ ปลายด้ามช้อนนะคะที่มีอำนาจแม่เหล็ก มันก็จะหมุนชี้ไปทางทิศใต้ตลอด เพราะว่าสมัยนั้นทิศใต้มีความสำคัญทางปรัชญาของจีนเขานะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่การนำทางแบบที่เราเข้าใจกันทุกวันนี้
อ๋อ ครับครับ น่าสนใจมาก แล้วทีนี้จากไอ้ช้อนทำนายทิศเนี่ย มันมาเป็นเครื่องมือสำคัญในการเดินเรือได้ยังไงครับ จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหน
จุดเปลี่ยนจริง ๆ ที่สำคัญเลยนะคะ เกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ซ่งค่ะ ประมาณเอ่อศตวรรษที่ สิบเอ็ด สิบสอง คือช่วงนั้นเนี่ยการค้าขายทางทะเลของจีนรุ่งเรืองมาก ๆ เลยค่ะ
อืม
มันมีความจำเป็นแล้วที่จะต้องเดินทางในทะเลเปิดที่แบบว่ามองไม่เห็นฝั่ง
ครับ
เขาก็เลยเริ่มประยุกต์เอาคุณสมบัติของแม่เหล็กเนี่ยมาใช้กับการเดินเรือจริง ๆ จังๆ มีบันทึกเลยนะคะ
อืม
เกี่ยวกับการใช้เข็มทิศแบบเปียก คือเอาเข็มลอยน้ำบนเรือสินค้าเรือสำรวจต่างๆ
เข้าใจครับ แล้วเอ่อความรู้เรื่องเข็มทิศเนี่ย มันกระจายจากจีนไปที่อื่นไปทางตะวันตกได้ยังไงครับ มันเดินทางไปทางไหน
ก็ผ่านเส้นทางการค้าเนี่ยแหละค่ะ ทั้งทางบกทางทะเลเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือผ่านพ่อค้าชาวอาหรับ
อ๋อ ชาวอาหรับ
ค่ะ เพราะชาวอาหรับนี่เก่งเรื่องเดินเรือการค้าอยู่แล้วนะคะ เขาก็รับเอาเทคโนโลยีเข็มทิศจากจีนไป แล้วก็ไปปรับปรุงพัฒนาต่อให้มันใช้ในทะเลได้ดีขึ้น แล้วจากนั้นความรู้มันก็ค่อยๆ ส่งต่อไปถึงยุโรปค่ะ น่าจะประมาณปลายปลายศตวรรษที่ สิบสอง มีหลักฐานเก่าๆ อย่างบันทึกของเออนักปราชญ์อังกฤษชื่ออเล็กซานเดอร์เนคคัม
อืม
มี หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด นะคะ เขาก็เขียนอธิบายไว้แล้วว่า มีเข็มแม่เหล็กที่ช่วยให้คนเดินเรือหาทิศเหนือได้แม้แต่วันที่ฟ้าปิดมองไม่เห็นดาว
ครับ พอไปถึงยุโรปแล้วตัวเข็มทิศเองก็คงไม่ได้หยุดพัฒนาแค่นั้นใช่ไหมครับ มันต้องมีการปรับปรุงให้ดีขึ้นไปอีก มีอะไรที่แบบว่าเป็นก้าวสำคัญสำคัญบ้างครับ
มีหลายขั้นเลยค่ะ แต่ถ้าเอาที่แบบสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ขั้นแรกก็คือราวๆศตวรรษที่ สิบสาม มีการพัฒนาเข็มทิศแบบแห้มขึ้นมา
เข็มทิศแห้ง
ใช่ค่ะ คือเขาเอาเข็มแม่เหล็กเนี่ยไปติดไว้บนแกนหมุนที่มันเบาๆ แล้วก็ครอบด้วยกล่องกระจก อันนี้คือไม่ต้องคอยเอาเข็มไปลอยน้ำแล้ว
อ๋อ สะดวกขึ้นเยอะเลยสิครับ
ใช่ค่ะ พกพาง่าย อ่านค่าก็ง่ายขึ้นเยอะเลย อันนี้ถือเป็นแบบว่าปฏิวัติการใช้งานบนเรือเลยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็มีเรื่องการเอ่อทำให้มันบอกทิศได้ละเอียดขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ประมาณศตวรรษที่ สิบสี่ ก็มีการเพิ่มสิ่งที่เรียกว่า หน้าปัดลมกุหลาบ หรือ Compass Rose เข้าไปใต้เข็ม
หน้าปัดลมกุหลาบ
ค่ะ ที่มันจะมีขีดขีดบอกทิศหลักสี่ทิศ แล้วก็มีทิศรองทิศย่อยๆ ลงไปอีกทำให้นักเดินเรือกำหนดเส้นทาง หรือว่าบันทึกตำแหน่งได้แม่นยำขึ้นมากๆ เลยค่ะ
อืม แต่ผมว่าปัญหาใหญ่น่าจะยังเป็นเรื่องเข็มมันแกว่งไปแกว่งมาเวลาเรือโคลงเคลงในทะเลเนี่ย อันนี้เขามีวิธีแก้ยังไงครับ
ปัญหานั้นแก้ได้ด้วยเข็มทิศแบบของเหลวค่ะ อันนี้มาทีหลังหน่อยในศตวรรษที่ สิบเก้า
อ๋อ เติมของเหลวเข้าไป
ใช่ค่ะ เติมของเหลว ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นส่วนผสมของแอลกอฮอล์กับน้ำกลั่น เข้าไปในตัวเรือนเข็มทิศเลย ของเหลวเนี่ยมันจะช่วยหน่วงช่วยลดการแกว่งของเข็มทำให้เข็มมันนิ่งขึ้นเสถียรขึ้นเยอะเลยค่ะ แม้ว่าทะเลจะมีคลื่นลมแรงแค่ไหนก็ตาม ซึ่งอันนี้ก็เพิ่มความแม่นยำ ความน่าเชื่อถือในการเดินเรือไกลๆได้แบบมหาศาลเลยค่ะ
โห ฟังดูแล้วการพัฒนาแต่ละขั้นนี่มันส่งผลเยอะจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเราลองเชื่อมโยงพัฒนาการของเข็มทิศพวกเนี้ยนะคะ กับประวัติศาสตร์ภาพใหญ่ เราจะเห็นชัดเลยว่าเข็มทิศเนี่ยเป็นเหมือนฟันเฟืองตัวเล็กๆ แต่สำคัญมากๆ ที่ขับเคลื่อนโลกยุคใหม่เลย การที่มีเครื่องมือนำทางที่มันเชื่อถือได้แบบนี้เนี่ยแหละค่ะ คือปัจจัยหลักเลยที่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่ายุคแห่งการสำรวจขึ้นมา
อ๋อ พวกนักเดินเรือดัง ๆ อย่างโคลัมบัส มาเจลลัน
ใช่ค่ะ โคลัมบัส มาเจลลัน วาสโคดากามา คนเหล่านี้กล้าที่จะออกไปเสี่ยงภัยในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาล ก็เพราะมีเข็มทิศเนี่ยแหละค่ะ ช่วยนำทางค้นพบเส้นทางใหม่ๆ ดินแดนใหม่ๆ
ซึ่งพอมีการค้นพบพวกนั้นมันก็เปลี่ยนโลกไปเลย ทั้งการค้าทั้งอำนาจ
แน่นอนค่ะ มันไปกระตุ้นการค้าโลกให้ขยายตัวแบบไม่เคยมีมาก่อนเลย ศูนย์กลางอำนาจทางเศรษฐกิจการเมืองก็เปลี่ยนไป เข็มทิศกลายเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆ ทางทหารด้วย แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ คือ การที่คนพยายามทำความเข้าใจว่า เอ๊ะทำไมเข็มทิศมันชี้ไปทางเหนือตลอดเวลา มันนำไปสู่การศึกษาเรื่องสนามแม่เหล็กโลก
อ๋อ ครับ
ซึ่งกลายเป็นรากฐานสำคัญของวิชาฟิสิกส์ในเวลาต่อมาค่ะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ จากแค่การสังเกตแร่ก้อนหนึ่งในธรรมชาติ มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ จริง ๆ ทุกวันนี้ถึงเราจะมี จี พี เอส ที่แบบว่า โอ้โหทำได้ทุกอย่างเลย ดูเหมือนจะแทนที่ได้หมดแล้ว แต่ผมว่าเข็มทิศแบบเดิมๆเนี่ยมันก็ยังสำคัญอยู่นะ โดยเฉพาะเอ่อในแง่ความเรียบง่ายความน่าเชื่อถือที่มันไม่ต้องพึ่งแบตเตอรี่ ไม่ต้องพึ่งสัญญาณอะไรเลย
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก เข็มทิศมันเลยเป็นเหมือนมากกว่าแค่เครื่องมือ แต่มันเป็นสัญลักษณ์ที่เอ่ออมตะมากๆของความใฝ่รู้ ความกล้าหาญแล้วก็จิตวิญญาณการสำรวจที่ไม่เคยหยุดนิ่งของมนุษย์เรา มันก็ทำให้เราอดคิดต่อไม่ได้เหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ แล้วมันจะมีสิ่งประดิษฐ์พื้นฐานหรือแนวคิดง่าย ๆ แบบไหนอีกบ้างไหม ที่บางทีเรามองข้ามไปแต่จริง ๆ แล้ว มันส่งผลกระทบต่อชีวิตต่อประวัติศาสตร์ของเราได้อย่างลึกซึ้งยาวนานเหมือนกับเข็มทิศอันนี้